สบายสบายสไตล์แจ๋มดสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ได้เข้ามาถ่ายทำ ข้อ วัดนางเหลียวนะคะ ได้ขออนุญาตพระอาจารย์ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัด ก็มีพระลูกพี่ พระพี่ออก มาต้อนรับ ก็ดีใจที่ได้เจอ <laughs> ก็ขออนุญาตค่ะ
ตามสบายเด้อ
ก็ขออนุญาตได้ขอในถ่ายทำ นะคะ ขอบริเวณโดยรอบ ตรงวัดนางเหลียวนี่ก็จะมองเห็นเป็นสองพระธาตุ มีพระธาตุวัดนางเหลียวแล้วก็ วัดเจ้าแม่วัด วัดนางเหลียวแล้วก็เป็นวัดพระแก้วดอนเต้านะคะ ตอนนี้แจ๋มดได้เข้ามา ในบริเวณ วัด นางเหลียวแล้วค่ะ แล้วก็ได้เห็นองค์พระธาตุสององค์ ซึ่งอยู่เรียงกันเลยนั่นคือองค์พระธาตุวัดนางเหลียวแล้วก็วัดพระธาตุ ดอนเต้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ ก็ให้ดูบริเวณโดยรอบ ตามนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่แจ๋มดได้เข้ามา ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ที่ของวัดนางเหลียวนี้ พอได้เข้ามาก็ขออนุญาต ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เห็นได้ชมกัน ว่าสวยงามมากขนาดไหน ก็จะมีภาพวาดหลวงปู่โต หลวงปู่มั่น แล้วก็มีภาพของ องค์เจ้าแม่สุชาดาถวายพระเจ้าแก้ว มีภาพวาด สมัยพระพุทธเจ้าปางชนะมาร แล้วก็พุทธเจ้า บัวสี่เหล่า ก็น่าแปลกใจนะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้เข้าไปกราบองค์เจ้าแม่สุชาดารามได้อยู่ดีๆก็ ขับรถเข้ามาวัดนางเหลียวเฉยเลย อ๋อก็จริงๆแล้วก็คง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละ ทุกองค์ทุกท่านสิ่งท่านสัมพันธ์กันมาเนาะ วัด พระแก้วดอนเต้าสุชาดารามวัดนางเหลียว ก็สัมพันธ์กันกับองค์เจ้าแม่สุชาดา นะคะ ตามที่สบายสบายสไตล์แจ๋มดเคยเกริ่นไว้ว่า จะยังไม่ขอเอ่ย ประวัติอะไรมาก เพราะว่ากลัวคาดเคลื่อน พูดไปแล้วเดี๋ยวกลัวว่าจะไปคาดเคลื่อนไม่ตรงกับ พงศาวดารหรือว่าประวัติที่ผ่านมา ก็ถึงได้บอกว่าให้ พ่อแม่พี่น้อง search เข้าไปดูใน Google ประวัติของ องค์เจ้าแม่สุชาดา แล้วก็มาหาวัดนางเหลียวแล้วก็ วัด พระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะคะว่าท่านสัมพันธ์กัน โดยประมาณไหน แล้วก็รวมไปถึงองค์หลวงปู่เกษมเขมโกนะคะ ก็จะขอ อารัมภบทไว้ได้ โดยรวมประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นพระแก้วมรกตปางฤดูร้อน พระแก้วมรกต ปางฤดูฝน แก้วมรกต ฤดูหนาวนะคะองค์นี้ค่ะ ดูภาพบรรยากาศสักก่อน นี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็เข้ามาตอนนี้ก็ เริ่มจะ เข้ามาก็จะประมาณ 5-6 โมง ยังไม่ถึง6 โมงเพราะว่าเวลาของทางวัดเขาจะปิด6 โมง ก็ขออนุญาต หลวงพี่ หลวงพ่อครูบาอาจารย์ได้เข้ามาถ่ายทำตรงนี้ก่อนท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ อนุญาตให้เข้ามา ก็ดีใจมากก็ขอกราบขอบพระคุณเพราะ พระเดชพระคุณท่าน ที่อนุญาตให้เข้ามา แต่ยังไม่โดยรวมยังไม่เจอองค์หลวงพ่อเลยค่ะ ตรงนี้สวยมาก ก็ชมภาพบรรยากาศรอบๆวัดไปด้วยกันนะคะ ประตูโขงเข้าวัด เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆเลยนะคะ ที่ บูรณะ ขึ้นมาใหม่ นี่ก็จะเป็น พระอุปคุตนะคะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดนาคด้านหน้าโบสถ์ ของวัดนางเหลียวนะคะ มององค์พระปฏิมากรในวัดไม่เห็นแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศ เริ่มโพลเพลเริ่มเย็นลงนะคะ ก็เลยถ่ายทำได้แต่ข้างหน้านี้นะคะ มีบันไดขึ้น เป็นรูปพญานาคสอง องค์ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็น หอพ่อปู่เซี่ยววัด ที่ดูแล รักษา บริเวณ วัดนางเหลียวนี้นะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ จะขอปิดคลิป ลงไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอ ถ่ายทำที่วัดนางเหลียวนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนจงเป็นกำลังใจให้สบายสบายสไตล์แจ๋มดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ